ดีป้าลุง
โอเคสบายดีป้าลุงให้ให้เอ้ยหิวลูกมันนักให้เอ้ยหิวลูกให้เพิ่นหิวลูกบิวให้เพิ่นหิวลูกบิว ตาไปไม่ไปไม่ไปสบายให้ไม่มาอีกคนอัน คนอันคนอันปะปะปะ อ่ะโอเคเต็มนี่ก็เมื่อละบัดนี้พังสบายสิทามแม่ใบไปทามสิพากันไปใส่
ไป
ไปยัง
เอาไปใส่ดา
เอามาชีราไปบิวเด้
เอาหมักม่วง
ใช่หมักม่วงลูก ไปไปชวนป้าปะนี่ไปเบิ่งไป ไปชวนป้าปะนี่ไปตู้เวียงข้ามไปเบิ่งไป
ม่วง
หมักม่วงบ่ปิดแล้วเด้อไปเอาหมักชีราเด้อ ไปมันทันได้ชุกไปบ่เอาลูกบ่เอาบ่เอาลูกละไปให้หมักชีราพี่แล้วกล้องชีราพี่ ไปแล้วฮะจังมาเอาไป
มาพี่
เอาหมักชีราก่อน
มาพี่
ป้าบริวิวจุกขี้ดินเลย ว้าว ย่อขึ้นเบิ่งด้วยย่อขึ้นเบิ่งด้วย มาห้องป้าห้องป้าปะนี่มาเบิ่งนี่
มาใช่
บ่เอาลูกมันทันได้สุก
อยากได้
ไปไปหาบ่หมากตัวสุกๆไป ไปพี่ ไปลูกหลานไปหมุดสิครบไปย่างย่าง หามย่างนะ ไปพอปากเปียกอีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พาป้าลุงมาชมสวนอีกเลย หามึงดูหมากชุกอ่ะตัวได้มันชุกนะ อ๋อหมากบวบขึ้นชูงนะมันล่ามขึ้นนะ บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอาลูก ไปเอาหมากชีดาของป้า ไปเห็นบ่
แม่แม่ก็กล้วย
อืมก็กล้วยตานี้
สูงบ่
สูงย่างย่าง นี่นะหมากบวบอืมมากล้วยลูก
ใช่หมากบวบ
นี่นะป้าจนมีอ้วนกับมาเล็ดเอาเลยนี่ หลอกบวบ
หมากบวบมันคือติดกับ
เอาถิ่มเพี้ยนขนมนะ
แม่
ของเอ้ยลูกใช้ทางเอ้ย
แม่
อืม กินน้ำกันบ่มากก็จะหมอกหนีป้ามุดลายปะ ป้าไปทางพุ่นปะ
แม่เอ้ย หมากบวบมันคือติด ก็ หมาก ดอกชมพู่นะ
เอามันลามมาลูกมันลามเครือมาปะ
แม่แม่
โอ้มันปงใหม่ได้นี่นะมันเหงามันตายแล้วมันปงมาใหม่ปะ ทางไหนไปทางไหน
ทั้ง
มาเด้อป้าลุงเด้อป้าลุงทุกคน เฮ้ยมาขีดาชุกปะ โอเคมุนดินมาหมุดเด้อครบเด้อเด้อ หมุดครบเด้อแดนปบเด้อ จักใส่พอเตียงอันโอ้ชุกเลยอ่ามาไงลูกนี่พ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 ี่เอาหมากนี่ลูกว้าวนะ นี่หมากไงนี่ เอาหมากไงนี่ปานพูนะมา
ให้หมากงาม
นี่โอเคปิดเอา
แม่ตัวนี้กะ
อู้เออบิวได้ไง
แม่แม่
ดึงให้เลยแม่ โอเค
ใช่กระต่าย
ให้น้องมาไปไปเอาก๊กไม้ไปนี่ ไปหาก๊กไม้ไปหาก๊กไม้
เธอตกไป แม่ ปิดน้ำกันนะ
พี่น้ำกันปั่นกัน
แม่ไม่สองปิดน้ำกันนะ
อืม ไปไปเบิ่งก๊กนั่นไปเบิ่งก๊กมักชิดาก๊กนั่นไป
ก็มาพับ
ไปไปยัง ไปดู ลุ่มเด้อคอยย่างเด้อ
บวบ
เฮ้ย มีบ่หมากมันน่ะ มีแต่ยอดมันหมากมันเบิดล่ะ ยังไม่ได้เป็น
มันบวบบวบ
มันท่านได้เป็นผู้ใดรู้ว่ากกมันผู้ละอ๋อผู้ผู้ผู้ไปยังไง
อะไร แล้ว เร็วเร็ว เร็ว
อืมเป็นไหมพี่พี่น้องม่วงมันจะแซ่บ
เร็ว
ไก่มาซะ คุณเทิงกูลูก ถึงบ่ เอาไว้ไม่เอาให้บ่มันทิดลม
แม่ชิปิดเอง
อืม หมอยาลูกหลาหมักหน่อยนะ
ไม่หมด
เฮ้ย
มันไปแล้ว
มาพี่หมอยาลูกหลาหมักหน่อยนะหมักใหญ่หันนะไหม ใช้มันตกใส่กันนี่ โอเคมันถึกอยู่
แม่เอาไหม
เฮ้ย
คนบุ
มาปิดหมักใหญ่แล้วเด้อ
มุดได้ มุดได้กินนี่แม่
บ่ได้หมักใหญ่นะไปมันนี่พิงไปกอกไม้ลูก อืม ผู้บังลูกกอกมีว่ากอกนะ กำลังเป็นให้พี่น้อง
ก็ที่ชุด
อืมบังดูกอกนี่โอ้ยน่ะเป็นหมากลายแท้นี่ เอาหมากใหญ่แล้วแล้วหมากชุกก่อนเด้อย่างมาลูกย่างมามันทันได้ชุกตัวนี้ มันทันได้ชุกบ่เอาหรือไปเบิ่งกอกคุณปะ
ฮะ
เบิ่งกอกใหญ่ๆคุณปะ
นี่ เคยเอาใส่นี่
หึ
เอาใส่ไหม
น้องแม่ใบนี้แล้ว ไอวิวได้สามน้องพิงได้สอง
มาคือเอานี่
ไปย่างคุณย่างไปเบิ่งคุณไป คุณกกนั่นกกนั่น
เลย
ไอวิวพายย่างก่อนลูก ไอวิวจักกกมันเออไอวิวจักกกมันน้องพิงบ่จักกก
ไม่หมด
ไปไป อืมฝนตกใส่แล้วชุ่มชื่นพ่อแม่พี่น้องเลยลองดูบังมีใหญ่แล้วว่าวิวมาหมักทุเรียนตัวดู
หมดหมดหมดไม่รู้ ทิ้งมาบ้าง
พี่เอ้ยพี่ลูกมามามุดน่ะเบิ่งนี่คุยมุดน่ะ
ยัง ยังช้ำเก่า
ฮะ
ยังช้ำเก่า
มันทำเก่าของท่านได้ชุก
เอาไป
โอเคท่านได้ชุกไป มันชุกก่อนจังกินเนาะ
ทิ้งบัตรมันไงแต่มันไงเขาก็กิน
ที่หมักง่ายเนาะ
อืม
ทิ้งบัตรมันไงเขาก็กินนะ
อืม
มาทิ้ง
นี่เครื่องหมูนะ เครื่องหมูบังหมูลูกในมุดได้นี่ย่างมาไปคุยมุดนี่
กล้วยมุดกล้วยมุดมุดกล้วยมุด
อืมพ่อจะไปเหยียบมันเนี่ย
ตรงไหนแล้ว
ผู้รู้อ่ะกกที่เขาเคยกินผู้กกน่ะ
มุด
ฮะแม่นบ่มุด
ทิ้งตรงนี้ด้วย ชอบที่เบอร์
อืมไป ย่างไปว่าละมุดจังบ่ครบ
มาพี่
อืมไปเอ้ยบิวผู้ลูก นี่เอ้ยย่างเลย ฮู้ บ่
ว้า
บ่มีบ่มีบ่นี่ บ่มีบ่ดอกบ่มี
นี่จะมาง่วงมั้ย
ไป มาไง แม่นเอ้ยบ่ลูก
เขาบอก
มะม่วงท่านได้สุกค่อยพี่น้องมันกำลังเพิ่ม พอเตียงปลูกหมูจะเพิ่นปลูกใช้มันน่ะเนาะ มีบ่ดอก
บ่แม่
บ่มีบ่ได้ อ้าวกินบ่ได้เลยแต่หมักน้อยมันไอ้
นี่จะมาง่วงม่วงบ่แต่ปะ
หึ มึงนึกว่าลงหมากนี่ลงชุกหรือบ่นี่ อีดาบ่ปิดแล้วผิงเด้อ
หมักยังเลย
มันน้ำมด
มันมุด
บ่ชุกซ้ำบ่ปิดแล้วเด้อบ่ปิดแล้วมันแข็งเด้อบ่ชุกแล้วเด้อ
อยากดิ
อย่ามันก็บ่สุกลูก มึงดู
กุ๊กอื่นปะ
มาลงเก็บม่วงไปผูม่วงใหญ่
เอ้
โอ้
ย
ในวิวคนเดินชิรุยุ่งในเดียวไปนะ มันไกลลูกหลับบ่ไกลพาบ่พาน้องไปก็น้องเมื่อยไป
อืม
เดี๋ยวเฮามือใหม่เฮาจึงลงไป ก็ มึงหมดแล้วพิง มันเบิดได้ลูก อู้บิวยังไว้พิงยังไว้ยังไว้ อู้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  บ่บ่ยังแล้วยังมือบิวแล้วนี่นี่มันครบสบายสบายยังบ่เลยนี่ โอ้โอ้ โอ้ยังไว้ ฝนตกมาแล้วมุดได้บัดนี้ มีแต่บ่มีมันกำลังเป็นหลอก
เป็นแล้ว
ก็กล้วยท่านี่นะ
มันเป็นเงา
ก็กล้วยท่านี่ซื่อๆเมื่อบ่พิงเมื่อแม่บ่ แต่เมื่อแม่บุญเด้อ
อ้าคนละคู่บ่ลืมบ่
อืมหยาดกันหัวอีกเตะ ยางไว้แล้ว
อืมก็อยากได้อยากมวย
ม่วงตัวไหน ผู้หลังของน้ำผู้งาม
เอายามันกันเด้อ จักกำยังว่าหญ้าตัวจะแกงใส่ น้ำมงน้ำไม้
เมื่อแม่ดอกเด้อ เมื่อแม่บุญนาเด้อบักชดาเด้ออีด่าอย่าบายเด้อเนี่ยยอดมีแต่หมดเลยนะ ก็ตายแต่หมดเนาะ
ฝนตกใช้งามไหมเนาะยอน
อืม ดูอันนั้นผู้ลาย
หมามันเป็นไหมเนาะตอน
อืมเป็นอะไรดิ แต่หมดอันดิน อย่าทางไปเช่นก็ดุนะ กินค่ะ ถ้าไม่อ้วนมาปิด เช็ดเอาเสื้อเช็ดลูก เอาเสื้อเช็ดทางในมันนั่น อ่ะ ยอดมาบวบ
แม่เป็นเอามาบด เป็นเอาหยัง
ยอดมาบวบร่อยอีได้อีเด็ดเดี๋ยวในมุดได้ครับ
แม่บอกบอกเลย แม่บอกในบุ้งน้อยนะ
เนี่ยมัน อืม
นอนนั่นแม่ลูก
ยิงเด็ดยิงงาม
บุ้งน้อย
ปิดไว้ให้ย่าตัว
บุ้งน้อย
เออ
บุ้งน้อย
ปิดไว้ให้ย่าทานตัวทำตัว
อย่ามา
มันแตกไปเลยอ่ะ
อืมเอ้ยยิงเด็ดยิงแตกตาย
มามี
เฮ้ย
มามี มามี
อืม
มามี
อะไรคือมามี
นี่
มาปะเข้า
น้ำปักเขา
แม่
เฮ้ย
เนี่ยอะไรมา
หืม
แม่
โอ้ หมุนหนึ่งดิน มันหมดครบแล้วไปยุ่งในน้ำนั่น มึงเนี่ยหมักแอปเปิ้ลสีส้มเนี่ยดิว แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล บิวมาเนี่ยบิวมาถ่ายรูปเลยบิว อย่าไป กลับมา กลับมา ได้ นี่หมานี่ คือนานสุกเถะ เป็นหลอกต่อได้เนี่ยเป็นดอกมันนะ ก็
โอ้
สวัสดีแม่
เออมอมยังมึงไงโอ้พองไงเนี่ยจะเต้นผมมาพี่ลูก
บางตกขี้ตมเด้อบิวเด้อ ม่วง
นี่กำลังงามมาจะปิดไว้
อ๋อเอาม่วงนี่มากินจ้ำเกลือกัน
มามามาโอ้โอ้
เขียวเสเบยเออบ่แม่น
หนึ่งสองสาม
บ่แม่นเขียวเสเบย มะม่วงยังนะเงินชื่อนะ แกขมิ้นบ่ เห็ดมะม่วงนั่นเป็นยังไงนี่เห็ดมะม่วงนั่งม่วงนึบบ่ เนาะ สองหน่วยลองมึงก็ลองมึงเห็ดมึงก็สองหน่วย นี่สองหน่วยอุ้ย มันคือหล่นเฮ้ย ตัวบริปิดมันหล่นตุยเอิดนี่มัน อุ้ยเหี่ยว หมาใหญ่เบิดแล้วพี่น้องเนาะ
แม่เหงาเนี่ย
ฮะ ไปไปไปเมื่อไป ไปห่อนนะไป มาหลังไปมามามาหลังให้เงินมาหลังเข้าไป มันวางลมอันนั้นเลยลมคุมเด้อ เงินปีนหัวนะเห็นไหม ไปเบรกสิมือเห็ดหมากม่วงอันนี้ไปดูมือ ตัวที่เกือบบูดอยู่ โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะตอนปอกตอนซอยบ่ได้อ่า ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเลยเนาะ เฮ็ดมะม่วงนึบอยู่ในอ่า YouTube เห็นเพิ่นเฮ็ดหลายหลายเนาะม่วงแก้วขมิ้นบอกเพิ่นเฮ็ดนะ ก็สิเป็นจังใดแล้วเพื่อนพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ คืดเมื่อจะเฮ็ดเพื่อนพี่น้องคำแล้วจักมีเดทช่ำเนาะ มะม่วงสามลูกนี่น้ำตาลครึ่งโล เฮาบ่ได้ใช้น้ำตาลเบิดเลยเนาะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องสิเป็นมะม่วงให้เฮาอยู่บนนี่ ต้มจะบ่ฮู้ว่าจักนาทีบ่เพิ่นต้มเพิ่นเฮ็ดนำบ่ได้เบิ่งนาทีมันเพิ่นว่าอยู่ ใส่น้ำตาลเนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ นี่อ้วนเมื่อแล้ว ครั้งแรกได้นี่เนาะเห็นเพิ่นลงในเฟซในหยังหั้นนะ ใน YouTube ในหยังเห็นได้กำลัง กำลังฮิตกันเลยเนาะมะม่วงอันนี้ค่ะ เฮ็ดแล้วก็เอาต้มแล้วก็เอาไปตาก แหละไปซะเนาะ กินแซ่บว่าซั่น เราก็สิลองเฮ็ดเบิ่งสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็น้ำตาลเปื่อยแล้ว นี่ก็หม้อแกงเห็ดให้พี่น้องเนาะแกงเห็ดม่วนแหละ ซื้อมาจากตลาด แกงเห็ดเผึ่งหรือว่าเห็ดตับเต่า นี่ถ่วมเลยน้ำตาลถ่วมแล้วกินนี้ น้ำตาลบ่ถ่วม เคี่ยวไปก่อนเนาะเคี่ยวให้ม่วงมันสุกก่อน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวบ่นอน เอาเงินเอาถ่ายอยู่ อืมน้ำท่วมมะม่วงในบ้าน อันนี้ก็ต้มอึ่งสองโต โอ้ยพี่น้องเอ้ยอึ่งเอ้ยอันอึ่งนางวิวเนาะ เพิ่นซื้อมาแต่ตลาดกับมีตู้ มาเบิ่งน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน้าตาจะเป็นจังใดนี่ เดี๋ยวมันสิเละจังเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้อ่าใส่น้ำปูนใส่ โอเค โอเคแม่พี่น้องเนาะผ่านไปสามสิบนาที มันคือน้ำมันยังหลายอยู่หรือว่าน้ำแบบนี้บอกพ่อแม่พี่น้องว่าเฮากับประจักษ์ครบสิเฮ็ดเนาะ เฮ็ดครั้งแรกเฮาก็ได้ ม่วงก็อยากเละๆแน่นอนบ่มีน้ำปูนใส่หรือว่าจังใดก็บ่ฮู้ นี่ก็สิมาปรุงเลยบะนี่ ตากแดดแต่มันก็บ่มีแดดอะไรมันค่ำได้ ผ่านไปสามสิบนาทีบ่ต้มเนาะ เรียบร้อย สิเป็นจังใดเด้เพื่อนพี่น้องเนาะ นี่ก็ตะแกรงเฮาแม่นอยู่บ่สิประมาณนี้บ่เนาะลองเบิ่งบ่มีเน็กหนีบเนาะมีแต่อันนี้ตะเกียบหนีบเอาสิได้บ่ได้แล้วแม่พี่น้องเอาดุนน้ำกันเพนประเทศอันใส่น้ำปูนใส่น้ำเนาะบ่ให้มะม่วงมันเดะนะแต่ว่าเฮาบ่มีน้ำปูนใส่คือสิเฮ็ดตอนใดได้ก็เฮ็ดเลยแล้วแต่อารมณ์อารมณ์แปรปรวนคือจะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดน้ำน้ำตาลได้นี่เนาะมะม่วงหนึบมะม่วงหนึบแสนอร่อยแม่อ้วนเพิ่นเมื่อแล้วกับป้าพิงบอกมันในเด้อเพิ่นว่าบ่เฮ็ดก็ยากูสิเมื่อแล้วเพิ่นว่าบ่เอาเงินเหมือนมาเฮ็ดแล้วก็กินได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยต้องตากแดดก่อนเนาะจนค่ำเลยมื้อนี้บ่มีแดดมื้อนี้บดเบิดมื้อเพราะว่ามืดผ้ามืดฝนซักเครื่องนำมื้อนี้สามสี่ถังมื้ออื่นซักเครื่องของลูกมื้ออื่นนี่ของพ่อของแม่แล้วแล้วมันแต่เก็บเขาพับไว้แบบนี้เนาะตู้ไม่เห็นด้วยจะเมนสูเลยมื้ออื่นเช็ดม่วงเปียงมื้ออื่นนี่เนาะถ้ามีคนเอาลูกให้แม่พี่น้องเอ้ยใส่ชาวท้องเพิ่นได้มาเอาหมาเงินเนาะอุ้ยหาเงินกะถ้าเพิ่นสิมาว่าใกล้ยามหายามหน้าแล้วพี่น้องเนาะคนนั้นคนงานก็สิบ่มีแล้วนี่ปีนี้เอื้อดีสิมาขายช่วยหรือบ่ก็บ่ฮู้ปีนี้เนาะแต่ก็เอื้อดีมาขายช่วยพี่น้องยามมายามหน้าเนาะเช้าเงินเพิ่นไปดำนาปีนี้จักในใดเนาะจักไผสิมาขายช่วยเขาก็ยากลูกแน่แล้วก็ปัดห่านปัดหยางเขาได้ไปพี่น้องเอ้ยปัดห่านกวดห่านเนาะก็ขายก็บ่ได้ปานใดดอกพี่น้องเนาะส่วนหลายก็มาแบบมาเผาห่านแล้วก็ขายเครื่องนิดนึงเล็กๆน้อยๆเนาะอุ้ยมันบ่วิดกระตุกนี่เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องคืออยู่บ่คือม่วงเนิบจิบ่นี่ได้น้ำตาลเหนียวๆเนาะ อืม น้ำตาลก็แซ่บๆนี่ถุงมะพริก ถุงหมาอันจะไปโปะกิน ไปแม่พี่น้องไปตากกันเด้อบะนี่ ไปไป ตากทั้งหลายแล้วบะนี่ <laughs> หาตางม่วงนึบ นี่แล้ววันที่เรียบร้อยบะนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคคลิปนี้กะสายเฟิร์นจะขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อป้าดุงเด้อคลิปนี้ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีบัดสุขุสุคนเนาะ